มาจ้าเพื่อนๆ กินก๋วยเตี๋ยวจ้ามื้อนี้ ก๋วยเตี๋ยวจ้า ก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็ก ใส่ปลาเส้นจ้า ถ้วยนี้พิเศษแหน่จักหน่อยหนึ่ง คนเลยก็ได้ มีกระเทียมดองค่ะ บักพริก ทำเองกินเองแซ่บเองจ้าเพื่อนๆ มากินนำกันเด้อค่ะ ใส่ปลาเส้นจ้า แซ่บๆ ถั่วงอก สีบ่ทันเข้มปานใดค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็ใส่พริกเพิ่ม ปลาเส้น ถั่วงอก แล้วอีหยัง น้ำพริก น้ำส้มสายชู เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ มีกระเทียมดองพร้อมค่ะ หวานจากน้ำกระเทียมดองค่ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ แล้วก็ถ้วยนี้ค่ะ ถ้วยนี้จะพิเศษนิดนึง พิเศษตรงที่มีตูดไก่ โครงไก่ค่ะ โครงไก่ที่มีตูด นี่แหละจ้ะ เปรี้ยวๆ นิดนึง อร่อยๆ จ้ะเพื่อนๆ นี่ค่ะของเราโครงไก่ ช่วงตูดค่ะ เอาออกมา แซ่บๆ ด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยนู่นค่ะ ถ้วยนู้น สีสัน นี่ยังไม่เผ็ดเท่าไหร่ค่ะ ดูจากลักษณะแล้วจะเติมพริกอีกแน่ๆ <laughs> กินด้วยกันจ้า อันนี้ของลูกชายหล่า เส้นมาม่าจ้ะ ใส่ลูกชิ้นปลาเหมือนกัน อร่อยอร่อยจ้า นี่หน้าคนกินค่ะ
บอกว่าไม่นี่ก็
กินไปนี่นะ
นี่จ้า ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เมนูของเรานู่นค่ะ เพิ่มพริกอีกค่ะถ้วยนั้น ยังไม่เผ็ดพอค่ะถ้วยนี้ ถ้วยนี้จะพิเศษเผ็ดเปรี้ยว นี่แหละจ้ะเพื่อนๆ เผ็ดเปรี้ยวค่ะ คนนี้กิน คือน้ำนั้นไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เพราะเดี๋ยวใส่น้ำส้มลงไป ปรุงเครื่องลงไป น้ำก็จะเยอะออกมาเอง ไม่ต้องใส่น้ำเยอะ <laughs> ถ้วยนี้พิเศษค่ะ ชามใหญ่กว่าเพื่อน โอเค ไปแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ